ภูมิธรรมย้ำไม่เลิกมาตรการชดเชยไร่ละพันแจงทำคู่ปุ๋ยคนละครึ่งช่วยลดต้นทุนผลิต เมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้านาทีวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กรณีพรรคชาติไทยพัฒนาระบุว่าเกษตรกรอยากให้ใช้มาตรการชดเชยราคาข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท แทนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งว่าต้องแยกสองประเด็นออกจากกัน เรื่องเงินชดเชย หนึ่งพัน บาทต่อไร่รวมไม่เกิน ยี่สิบ ไร่วงเงิน สองหมื่น บาท เป็นเรื่องที่ดำเนินการอยู่ เพราะเป็นมาตรการสำหรับการแทรกแซงหรือช่วยเหลือในช่วงที่ราคาข้าวตก หากเกษตรกรขาดทุนมาตรการนี้ก็ยังกลับมาได้อีกยังไม่ได้มีการยกเลิก และเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องทำต่อ ดังนั้นอย่าไปคิดว่าเอาอะไรมาแทนอะไร นายภูมิธรรมกล่าวต่อว่าส่วนกรณีปุ๋ยคนละครึ่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ตนกำกับดูแลอยู่เป็นมาตรการในการช่วยเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มากขึ้น และช่วยลดต้นทุนการผลิตเพราะข้าวไทยดีมีมาตรฐาน นานาประเทศนิยมแต่มีราคาสูงเพราะต้นทุนการผลิตสูงกว่า รวมถึงเมล็ดพันธุ์ไม่สามารถเพิ่มผลผลิตเหมือนเวียดนามและหลายประเทศ เมื่อต้นทุนเขาถูกกว่าจึงขายมาตัดราคาเรา ดังนั้นเราต้องลดต้นทุนชาวนาที่มีทุนก็ไปซื้อปุ๋ยได้เอง บางคนยังไม่มีก็แปะโป้งไว้ก่อนเหมือนเป็นการกู้นอกระบบและคิดดอกเบี้ย เมื่อผลผลิตออกมาก็ต้องใช้คืนทำให้เกษตรกรมีความลำบาก เราต้องช่วยเพื่อลดต้นทุนตรงนี้ให้ซื้อปุ๋ยในราคาถูก ถ้ายังไม่มีเงินก็ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร พิจารณาเรื่องเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ย้ำว่าเรื่องปุ๋ยคนละครึ่งเป็นเรื่องใหม่แต่จะมาช่วยลดต้นทุนผลิต นายภูมิธรรมกล่าวว่าเสียงทักท้วงก็มีเสียงสนับสนุนก็มีแต่เวลานี้กระทรวงเกษตรศาสตร์ได้เปิดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แม้จะบอกว่าอาจไม่ทันฤดูการผลิต แต่การใช้ปุ๋ยยังมีทั้งข้าวนาปีและพืชผลการเกษตรอีกหลายอย่าง ก่อนหน้านี้จะทำให้ทันก่อนฤดูการผลิต แต่มีข้อติดขัดเรื่องความเข้าใจของโครงการที่ประชาชนอาจจะยังไม่เข้าใจถ่องแท้ เมื่อเข้าใจคิดว่าคงจะแก้ไขปัญหาไปได้และโครงการนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงขอฝากชาวนาและเกษตรกรอย่ากังวลใจ ปัญหาและวิกฤตที่เกิดขึ้นรัฐบาลพร้อมช่วยอยู่แล้ว โครงการปุ๋ยคนละครึ่งเป็นเครื่องมือที่จะช่วยลดต้นทุนการผลิตเท่านั้น